สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องคังคุไบกาเทียวดี หญิงแกร่งแห่งมุมไบ เรื่องราวจากหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยมีชีวิตที่สดใส แต่แล้วคนที่เธอรักได้พาเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมความสนุกกันได้เลยเรื่องราวได้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ในย่านแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่ผู้หญิงทำมาหากิน โดยใช้ร่างกายเพื่อแลกกับเงิน แม่เล้าคนนี้เธอมีชื่อว่ารัศมี กำลังบังคับให้สาวน้อยอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปี ไปให้บริการแก่ชายที่มาซื้อเธอ แต่สาวน้อยเธอไม่อยากจะทำงานแบบนี้ พวกเขาก็เลยเรียกคังคุมาที่นี่ พอคังคุเข้ามาในห้อง เธอก็ถามกับสาวน้อยว่าชื่ออะไร สาวน้อยก็บอกว่าเธอชื่อมาทุ และเธอไม่อยากจะอยู่ที่นี่ เธออยากจะกลับบ้าน คังคุก็เลยเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟัง ว่าก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่นี่ ชื่อจริงๆของเธอคือคงคากาเทวดี มาจากครอบครัวที่มีเกียรติ ชีวิตของเธอมีความสุขดี จนกระทั่งแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่ารามนิก ได้เอาตั๋วรถไฟไปบอมเบย์มาให้ บอกว่าจะให้คังคุไปเป็นนักแสดงเล่นหนังที่นั่น คังคุที่มีความฝันอยากจะเป็นดารามากก็ดีใจ และพวกเขาก็รีบออกเดินทางไป โดยที่ไม่ได้บอกอะไรให้พ่อแม่ของเธอได้รู้เลย รามนิกก็ถามหาเงินและเครื่องเพชรกับคังคุ เธอก็ไม่รอช้ารีบยื่นเครื่องเพชรจำนวนหนึ่งให้กับเขาไปทันที ในตอนนั้นคังคุก็นั่งคิดว่าตอนนี้พ่อแม่อาจจะกำลังตามหาเธอ และไม่รู้ว่าพวกเขาจะให้อภัยเธอไหม ที่เธอหนีออกมาแบบนี้ รามนิกก็พูดปลอบใจ บอกว่าถ้าหนังที่เธอเล่นเข้าโรงเมื่อไหร่ พ่อแม่และทั้งกาเทียวานต้องให้อภัยเธอแน่ แต่หลังจากที่มาถึงคังคุก็รู้สึกแปลกๆกับสถานที่แห่งนี้ เธอเลยขอให้รามนิกพาเธอกลับบ้าน รามนิกก็บอกว่าให้เธอนั่งรออยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะเดินหายไป ขณะเดียวกันก็ได้มีชายหน้าโหดสองคนยืนจ้องมองมาที่เธอ ทำให้คังคุรู้สึกกลัวมากๆ เธอก็เลยเข้าไปตามหารามนิก แต่ก็ได้เจอกับป้าชีราที่รออยู่ ป้าก็ได้บอกกับคังคุว่ารามนิกกำลังเก็บของอยู่ในห้อง หลังจากที่คังคุเข้าไป เธอก็ถูกขังปิดประตูใส่กลอนเอาไว้ จนเวลาผ่านไปสามวัน คังคุก็ไม่ยอมกินอะไรเข้าไปเลย ป้าชีราก็บอกความจริงให้ฟัง ว่ารามนิกได้เอาเธอมาขายในราคา หนึ่งพัน รูปี หรือราวๆเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไทย หลายวันผ่านไป คังคุก็เริ่มหมดความหวังที่ว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเธอ เธอเลยตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยทำงานให้บริการอยู่ที่นี่อย่างไม่เต็มใจ ป้าชีราก็คอยขู่คังคุตลอดว่าถ้าไม่ยอมทำงาน เธอจะส่งผู้ชายแก่ๆที่ชอบความรุนแรงมาให้แทน วันที่คังคุต้องออกมารับลูกค้าครั้งแรก เหมือนว่าโลกของเธอนั้นดำมืดไร้ความรู้สึก สักพักก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาใช้บริการของเธอเป็นคนแรก เขามีชื่อว่าโกวิน โกวินได้เปลี่ยนชื่อให้เธอจากคงคาเป็นคังคุ แถมเขายังพูดปลุกใจจุดประกายให้คังคุอีกว่า วันหนึ่งเธอจะได้ปกครองย่านกามธิปุระแห่งนี้ ทำให้คังคุรู้สึกฮึกเหิม และอยากจะปกครองย่านแห่งนี้ขึ้นมาจริงๆ หลังจากที่คังคุรับแขกเสร็จ เธอก็เดินมาหาป้าชีล่า ป้าชีล่าก็ยื่นเงินค่าตัวให้คังคุ แต่คังคุกลับเอาเงินนั้นเผาทิ้งต่อหน้าต่อตาและพูดว่าคนที่ชื่อคงคาได้ตายไปแล้ว ต่อจากนี้มีเพียงหญิงสาวที่ชื่อคังคุเท่านั้น สักวันฉันจะปกครองกามธิปุระ และเวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งปี หลังจากที่คังคุได้ทำงานเป็นตาตีมานาน ตอนนี้สายตาของเธอนั้นเปลี่ยนไป มีความหนักแน่นและกล้าหาญมากขึ้น ป้าชีลาเดินเข้ามาบอกให้เธอไปทำงาน แต่คังคุกลับปฏิเสธ และบอกว่าเธอจะไปดูหนัง แถมยังบอกอีกว่าวันนี้ทุกคนจะลาหยุดงานหนึ่งวัน พูดจบคังคุและสาวๆก็เดินออกไป ป้าชีลาเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโมโหมาก พอตอนนี้เหมือนว่าสาวๆทุกคนจะเชื่อฟังคังคุมากกว่าป้าชีลาแล้ว คังคุนั้นไม่สนใจ เพราะเธอเห็นว่าสาวๆทุกคนทำงานเป็นตาตีกันมาหนักมาก ควรที่จะได้หยุดพักผ่อนบ้าง ระหว่างที่คังคุและสาวๆกำลังจะไปเที่ยวกัน ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดจาลวนลามใส่เธอ คังคุได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจมาก และบอกว่าวันนี้คือวันหยุด พวกฉันจะใช้ชีวิตแบบปกติไม่มีบริการอะไรทั้งนั้น วันต่อมา มีเพื่อนสาวในร้านมาขอให้คังคุช่วยเขียนจดหมายให้ พอเธอนั้นเขียนหนังสือไม่เป็น ทีแรกคังคุก็เหมือนจะไม่อยากเขียนให้ แต่พอสาวคนนั้นบอกว่าจะเขียนถึงพ่อของเธอ ทำให้คังคุถึงกับสะอึกและนิ่งไป เหมือนว่าเธอนั้นก็กำลังคิดถึงที่บ้านเหมือนกัน หลังจากที่สาวๆทุกคนรู้ว่าคังคุนั้นเขียนจดหมายได้ หลายๆคนก็เริ่มพูดถึงความในใจ ถึงสิ่งที่อัดอั้นกันมาตลอดให้คังคุฟัง วันต่อมาในช่วงกลางดึก อยู่ๆก็มีลูกน้องของป้าชีล่าเดินมาบอกว่า มีแขกที่ต้องการจะใช้บริการคังคุ แต่ป้าชีล่าก็บอกว่ามันดึกแล้ว ถ้าเกิดจะใช้บริการจริงๆต้องจ่ายมาสองเท่า แขกคนนั้นก็ตอบตกลง ป้าชีล่าเลยไปเรียกให้คังคุมาบริการ พอคังคุมาถึง ก็ได้รู้ทันทีว่าตัวเองกำลังเจอกับพวกซาดิสแน่ๆ และมันก็เป็นไปตามที่เธอคิดเอาไว้ พอชายคนนี้ได้หวดคังคุแบบไม่ยั้งเลย เช้าวันต่อมา คังคุก็ได้ไปที่โรงพยาบาล สภาพของเธอก็แทบดูไม่ได้ ซึ่งเพื่อนๆของคังคุก็พยายามบ่นป้าชีล่า ถึงเรื่องที่ป้าไม่ยอมไปแจ้งตำรวจจนปล่อยให้แขกทำร้ายคังคุและหนีไปได้ ป้าชีล่าได้ยินแบบนั้นก็ทำเป็นไม่สนใจและเดินหนีออกไป ตัดภาพมาที่อาการของคังคุเริ่มดีขึ้น เพื่อนๆของคังคุก็ได้ช่วยกันตามสืบว่าคนที่ทำคังคุนั้นคือใคร แล้วก็ได้รู้ตัวตนของชายคนนั้น มันมีชื่อว่าซากัส เคยเป็นผู้ต้องหา แถมยังเป็นลูกน้องของราฮิม ที่เป็นมาเฟียราชาแห่งเมืองบอมเบย์ เรียกได้ว่าไม่มีใครกล้ายุ่งเลยทีเดียว แต่ราฮิมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยดีมาก เมื่อคังคุได้รู้ข้อมูลแล้ว เธอก็รีบมุ่งตรงไปหาราฮิมทันที และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ว่าเธอนั้นโดนลูกน้องของเขาทำร้าย และขอให้ราฮิมช่วยลงโทษอย่างยุติธรรมให้กับเธอ พอราฮิมได้เห็นร่องรอยของคังคุที่โดนกระทำ เขาก็ถึงกับอึ้งที่เห็นว่าเธอโดนหนักขนาดนี้ เขาเลยตกลงที่จะช่วยเธอ หลายวันผ่านไป ราฮิมก็สั่งให้ลูกน้องของเขาไปนั่งเฝ้าที่หน้าร้านของคังคุทุกวันเพื่อความปลอดภัย ตัดภาพมาที่ป้าชีล่าได้เดินมาบอกกับคังคุว่าแขกคนเดิมที่ชื่อเซากัสมาอีกแล้ว แต่รอบนี้เขายอมจ่ายถึงสี่เท่าเลย คังคุก็ตอบตกลง และบอกให้เพื่อนๆของเธอรีบไปบอกข่าวให้ราฮิมรู้ว่าเซากัสนั้นโผล่มาแล้ว ระหว่างที่คังคุกำลังจะโดนเซากัสเล่นงาน พวกของราฮิมก็มาถึงพอดี พร้อมกับลูกน้องของเขา ราฮิมก็ได้สั่งให้เอาเซากัสออกมา และหวดใส่ไม่ยั้งท่ามกลางผู้คนมากมาย จนเซากัสล้มลงไปนอนกับพื้นในสภาพแบบเดียวกับที่คังคุเคยโดน หลังจากนั้นไม่นานป้าชีลาก็เริ่มป่วยและตายจากไป ทำให้คังคุขึ้นมาเป็นใหญ่แทนป้าชีล่าและเธอก็ได้ให้คนของป้าชีล่าออกไปทั้งหมดโดยคังคุได้ประกาศว่าเธอและเพื่อนๆจะดูแลกันเองจากนั้นคังคุก็ได้เอาเครื่องประดับที่มีค่าต่างๆของป้าชีล่ามาแจกจ่ายให้เพื่อนๆเท่าๆกันตัดภาพมาที่ตำรวจที่เคยเก็บสวยประจำกับป้าชีล่าเขาก็ได้เข้ามาหาคังคุเพื่อจะคุยข้อตกลงกันแต่คังคุก็พูดชื่อของราฮิมขึ้นมาทำให้ตำรวจไม่กล้ายุ่งและยอมทำตามที่เธอบอกเมื่อเพื่อนๆเห็นว่าคังคุน่าจะปกครองสาวๆที่เป็นตาตีได้ทุกคนก็ขอให้คังคุขึ้นมาปกครองแทนป้าชีล่าและเธอก็ไม่ต้องมาคอยรับแขกอีกแล้วเพื่อแลกกับการที่คังคุต้องคอยช่วยดูแลความปลอดภัยและจัดการปัญหาต่างๆให้สาวๆที่เป็นตาตีทุกคนคังคุนั้นก็ตอบตกลงแล้วเธอก็ได้ขึ้นปกครองเป็นคังคุไบของที่นี่ตัดกลับมาในปัจจุบันหลังจากที่คังคุเล่าเรื่องทั้งหมดให้เด็กสาวฟังคังคุก็ได้ยื่นลูกอมให้สองเม็ดและบอกว่าถ้าเธอเลือกเม็ดสีเหลืองจะได้อยู่ที่นี่ต่อแต่ถ้าเลือกเม็ดสีดำเธอจะตายพูดจบหญิงสาวคนนั้นก็เลือกเม็ดสีดำอย่างไม่คิดคังคุก็เลยเดินออกมาบอกกับรัศมีใบว่าเธอจะส่งเด็กคนนี้กลับบ้านเพราะเธอเลือกที่จะยอมตายมากกว่าต้องมาทำงานอยู่ที่นี่รัศมีได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากเพราะเธอซื้อเด็กคนนั้นมา หนึ่งพัน รูปีคังคุเลยจะซื้อเด็กสาวคนนี้ต่อในราคา หนึ่งหมื่น รูปีซึ่งมันก็มากกว่าเดิมถึงสิบเท่าพอจ่ายเงินเสร็จคังคุก็พาเด็กสาวเดินออกไปจากร้านทำให้รัศมีรู้สึกไม่พอใจอย่างมากตัดภาพมาที่คังคุหลังจากที่เธอให้ลูกน้องไปส่งเด็กสาวที่บ้านคังคุก็ได้ให้ลูกน้องไปประกาศว่าเธอนั้นได้ช่วยเด็กสาวกลับบ้านไปลูกน้องก็ถามว่าทำไมถึงต้องยอมเสียเงินตั้งหนึ่งหมื่นเพื่อส่งเด็กกลับบ้านคังคุก็ตอบกลับไปว่าเป็นเรื่องของการเมืองที่เธอจะลงเล่นซึ่งมันก็เป็นผลดีเพราะมีหลายคนที่ชื่นชมเธอวันต่อมาช่างตัดเสื้อผ้าก็ได้มากับหลานชายที่ชื่อว่าอับชานซึ่งคังคุที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะตกหลุมรักเขาหลังจากนี้เขาก็จะมาทำหน้าที่วัดเสื้อผ้าแทนระหว่างที่อับชานกำลังวัดตัวให้คังคุก็เหมือนว่าเขาจะเริ่มรู้สึกหลงรักคังคุเหมือนกันแล้วทั้งคู่ก็แอบคบหากันแบบเงียบๆเรื่อยมาอับชานพยายามจะขอคังคุแต่งงานแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะเธอรู้ดีว่าเธอทำงานเป็นตาตีไม่เหมาะจะแต่งงานกับใครหรอกเพราะกลัวผู้ชายจะโดนเอาไปนินทาตัดมาวันที่ใกล้เลือกผู้นำของเมืองกามธิปุระแห่งนี้ซึ่งคู่แข่งคนสำคัญของคังคุก็คือราเซียซึ่งเธอนั้นก็ได้เป็นผู้นำมาสองสมัยแล้วคังคุรู้แบบนั้นเธอก็ได้มาหาราฮิมเพื่อให้เขาช่วยคังคุต้องการจะเปิดบาร์เพราะคิดว่าคนส่วนใหญ่จะไปที่นั่นกันแต่ราฮิมก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยคังคุเลยให้เหตุผลไปว่ามันจะช่วยทำให้เธอมีรายได้เพิ่มอีกทางคังคุต้องการชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะเธออยากจะช่วยให้ผู้หญิงในเมืองนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นราฮิมได้ยินแบบนั้นก็เห็นถึงเจตนาดีพอตัวเขาเองก็เป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วเขาเลยยอมตกลงเป็นหุ้นส่วนด้วยคังคุก็ดีใจมากจนพูดไม่ออกวันต่อมาอยู่ๆก็มีตำรวจบุกเข้ามาเพื่อค้นตึกเพราะมีคนมาแจ้งว่าเธอแอบขายของมึนเมาแต่คังคุก็ได้ยัดใต้โต๊ะไปทำให้พวกตำรวจยอมถอนตัวออกมาแล้วก็มีชายอีกคนมาบอกข่าวกับคังคุว่าเป็นฝีมือของราเซียที่ต้องการจะเล่นงานเธอตัดภาพมาระหว่างที่คังคุกำลังนั่งกินข้าวราเซียก็ได้เข้ามาหาและพยายามพูดข่มเธอทุกทางเพื่อทำให้คังคุอายและถอนจากการเลือกตั้งไป ซึ่งคังคุก็ได้เอาคืนโดยการที่เธอฉายหนังกลางแปลงให้ทุกคนได้ดูในวันที่ราเซียเปิดเวทีปราศัยหาเสียงทำให้ทุกคนทั้งเมืองมาดูหนังของเธอกันหมดจนทำให้ไม่มีใครไปฟังราเซียเลยและนั่นถือเป็นการประกาศศึกอย่างเป็นทางการของคังคุและราเซียวันต่อมาระหว่างที่คังคุกำลังเก็บผ้าอยู่เธอก็ได้เจอกับลูกสาวของเพื่อนที่ถูกขังเอาไว้คังคุเลยไปถามกับเพื่อนของเธอเพื่อนของเธอก็บอกว่าที่ต้องขังเอาไว้ก็เพราะว่ากลัวผู้ชายที่มาเที่ยวที่นี่มาเจอลูกของเธอมันจะไม่ปลอดภัยแน่ๆและเธอก็ไม่อยากให้ลูกสาวของเธอมาทำงานแบบนี้เหมือนกันคังคุก็แนะนำว่าไม่สมควรขังลูกไว้แบบนี้เราควรจะจัดงานแต่งให้กับลูกสาวของเธอวันต่อมาคังคุก็ได้มาหาอับชานพร้อมด้วยสินสอดมากมายเพื่อมาขอให้อับชานแต่งงานกับเด็กสาวอับชานก็ถึงกับงงจนทำตัวไม่ถูกลุงของอับชานก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงต้องให้หลานของเขาไปแต่งงานกับสาวที่ให้บริการด้วยคังคุก็พูดพร้อมน้ำตาว่าใช่ถ้าเกิดว่าเธอทำงานแบบนั้นอาจจะไม่ได้แต่เด็กคนนี้ไม่ได้ทำงานแบบนั้นหลังจากที่อธิบายแล้วป้าของอับชานก็ตอบตกลงให้แต่งงานได้จากนั้นอับชานก็เลยตามไปถามคังคุว่าทำไมถึงต้องให้เขาไปแต่งงานกับเด็กคนนั้นด้วยเธอไม่รักฉันหรอคังคุก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่อยากให้เด็กสาวคนนี้มาทำงานบริการแบบเดียวกับเธอถ้าเลือกได้ฉันก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนในเมืองนี้วันต่อมาอับชานก็ได้ยกขบวนขันหมากมาตามนัดส่วนทางฝั่งของคังคุนั้นเหมือนในใจลึกๆของเธอก็จะแอบเสียใจที่ปล่อยให้คนรักไปแต่งงานกับคนอื่นกำรีเพื่อนสาวของเธอก็ได้ถามกับคังคุว่าทำไมถึงยอมปล่อยความสุขของตัวเองไปเพื่อคนอื่นคังคุก็ไม่ได้ตอบอะไรและเดินไปแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแล้ววันประกาศผลการเลือกตั้งก็มาถึงซึ่งคนที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือคังคุระหว่างที่คังคุกำลังนั่งเคลียร์งานอยู่เพื่อนสาวของเธอคนหนึ่งก็มาลาบอกว่าเธอต้องการกลับไปที่บ้านเกิดเพราะตอนนี้เธอป่วยทั้งคู่ก็ลากันด้วยความเสียใจหลังจากที่เพื่อนเธอกลับไปคังคุก็คิดถึงพ่อแม่ของเธอขึ้นมาเธอเลยโทรกลับไปที่บ้านแต่เหมือนว่าแม่ของเธอจะโกรธเธอมากและได้บอกว่าพ่อของเธอนั้นได้จากไปแล้วตัดภาพมาที่ราฮิมและคังคุพวกเขาได้รับคำร้องเรียนจากโรงเรียนแถวๆสถานที่ที่มีการขายตาตีของเธอว่ากำลังสร้างอิทธิพลในบริเวณโรงเรียนทำให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนอาจทำตามได้แต่ราฮิมก็เหมือนจะรู้ว่าพวกที่มาร้องเรียนจริงๆแล้วต้องการเอาพื้นที่ไปสร้างตึกเลยเอามาเป็นข้ออ้างในการไล่ที่คนร้องเรียนที่เห็นว่าราฮิมรู้ทันก็เลยยื่นข้อเสนอว่าจะให้ห้องหรูกับพวกเขาราฮิมได้ยินแบบนั้นก็ไล่พวกนั้นออกไปจากนั้นเขาก็ได้บอกกับคังคุว่าจะช่วยคุยให้แต่อาจจะต้องมีการขึ้นศาลกันคังคุก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่าขึ้นศาลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ราฮิมก็ช่วยเตือนสติถึงเป้าหมายที่เธออยากจะทำเพื่อผู้หญิงในเมืองนี้หลายวันต่อมาก็ได้มีการประท้วงเกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องให้มีการเป็นตาตีในเมืองนี้เพราะมันดูสกปรกและน่าอับอายแต่คังคุก็เดินผ่านม็อบออกมาด้วยท่าทีที่นิ่งเฉยตัดภาพมาที่คังคุเธอก็ได้มาเจอกับพวกครูและผอ.คังคุก็ได้บอกเหตุผลว่าทำไมถึงคิดว่าสถานที่ขายบริการสร้างอิทธิพลให้กับนักเรีย น ทั้งที่โรงเรียนเปิดมาทีหลังไม่ได้ดูทำเลก่อนสร้างเลยหรอนักข่าวที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็ได้จดข้อมูลเอาไว้เพื่อไปทำข่าวหลังจากที่คังคูพูดจบผอ.ก็บอกว่าจะไม่รับนักเรียนที่มาจากตึกขายบริการคังคูได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากและถามกลับไปว่าทำไมหรอทำอาชีพแบบนี้แล้วทำไมถึงไม่ได้รับการเข้าถึงการศึกษาเพื่อที่จะได้ให้พวกเธอหลุดพ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เป็นอาชีพต่างๆที่อยากเป็นบางทีเด็กๆพวกนี้อาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าเดิมก็ได้ผอ.ได้ยินแบบนั้นก็ใจอ่อนและตอบตกลงให้พวกเขาเข้าเรียนได้วันต่อมานักข่าวก็มาขอถ่ายรูปและสัมภาษณ์เพื่อเอาไปทำข่าวสักพักเด็กๆที่ไปโรงเรียนก็กลับมาจากโรงเรียนคังคุก็สงสัยว่าทำไมกลับมาไวจังเด็กๆก็บอกว่าพวกเธอโดนคุณครูไล่กลับมาคังคุก็โมโหมากเลยให้นักข่าวเขียนประเด็นนี้และตีพิมพ์ไปทั่วเมืองซึ่งหลายๆคนก็ให้ความสนใจกับเรื่องของคังคุมากๆหลายวันต่อมานักข่าวก็มาแนะนำคังคุว่าเดี๋ยวจะมีการเดินขบวนเพื่อสิทธิสตรีเรื่องของการศึกษาของโสเภณีที่เมืองไมดานให้ลองไปดูตอนแรกเหมือนคังคุก็จะกล้าๆกลัวๆพอครั้งนี้เธอจะต้องพูดต่อหน้าคนทั้งประเทศเพื่อนทุกคนก็แชร์ให้คังคุไปแถมยังบอกอีกว่ามีแต่เธอเท่านั้นที่จะพูดแทนทุกคนได้คังคุได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบตกลงที่จะไป แล้ววันงานก็มาถึงคังคูพูดถึงแบบไม่มีสคริปต์ใดๆแต่เป็นคำพูดที่ออกมาจากใจเธอบอกว่าทุกคนทุกอาชีพต่างมีดีในสายงานของตัวเองคนฉลาดก็ขายงานโดยใช้สติปัญญาแต่พวกเราไม่มีจึงต้องใช้ร่างกายแทนเราทำงานหนักมากแต่ทำไมถึงมองว่าพวกเราผิดทำไมถึงมองไม่ดีกับพวกเราพวกเรามีศักดิ์ศรีผู้ชายทุกคนที่มาหาเราไม่ว่าจะรวยจนอาชีพผิวสีอะไรเราบริการทุกคนแบบเดียวกันหมดและทุกคนต้องจ่ายเท่ากันไม่มีแบ่งแยกเราเสนอตัณหาให้พวกผู้ชายถ้าเราไม่ทำก็อาจจะเกิดอันตรายกับผู้หญิงได้พูดจบทุกคนก็ต่างปรบมือและชื่นชอบในคำพูดของเธอมากหลังจากนั้นคังคุก็ได้ไปพบกับรัฐมนตรีและขอให้เขาช่วยปรับกฎหมายเกี่ยวกับผู้หญิงขายบริการให้มันถูกกฎหมายด้วยคังคุอธิบายให้ฟังถึงเหตุผลมากมายว่าสังคมในตอนนี้มีพวกซื้อขายหญิงสาวกันมากมายแต่ทำไมคนพวกนี้ไม่ถูกลงโทษทำไมเด็กสาวที่ไร้เดียงสาถึงถูกปฏิบัติเหมือนนักโทษรัฐมนตรีได้ยินแบบนั้นก็ฉุดคิดขึ้นมาและยอมทำข้อตกลงให้อาชีพนี้ถูกกฎหมายทุกคนก็ดีใจมากแม้แต่ราเซียเองที่ไม่เคยชอบหน้ากันมาก่อนก็ยังให้ความเคารพกับคังคุแล้วหนังก็ตัดจบไปด้วยใบหน้าที่เหมือนจะมีความสุขแต่ในใจลึกๆของคังคุแล้วเธอนั้นรู้ดีว่าตลอดที่ผ่านมามันยากลำบากแค่ไหนกับสิ่งที่เธอเจอมาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันเรื่องหน้าบ๊ายบาย